เอาที่ถูก
สวัสดีค่ะนี่พี่น้องมากินข้าวนะคะนี่
แกงแค่นี้แม่
กับข้าวแดงมื้อนี้
ไม่ใช่
พากันไปย่างเลาะมาแล้วก็มากินน้ำหอมแม่ดู
ตัวด้านหลังเหรอ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ เซไก่นะคะ เจวาวานเสมือ
มาเลยพี่น้อง
น้องโดมค่ะ
มื่อนี้มาใส่เต็นแม่โดมกินข้าว
กินน้ำกันลูกกินน้ำกัน
กับข้าวหลากหลาย
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงตำหมักโฮ
หมกปลา ว้าหมกปลา
แล้วก็หมกปลาซิว
หมกปลาเค็ง
หมกปลาเข็งน้อย
ไปจริงหน่อย นี่
มีหมกปลานะครับ
ทอดปลาดอกกระเจียวเอ้ยพี่น้อง
เขากล้อง
ตำมะฮงดอกกระเจียว
เข้ามาดิกล้องนึงไปใส่กล้องเข้าไปใส่แล้วก็ไม่ลูก
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะคะกับปลาแดง
พยายามวันนี้
นะคะ แกงเห็ด
หลายอันหลายอย่างมาดิพี่น้อง
ปิ้งตับครับ
มันมีสอนมัน
นี่
ช้อนนี่ไง
ส่วนนั้นอยู่ในรังผมก็เลยเอามา
สอนเนี่ยกูอยู่ทางในเหมือด
นี่ดิ มีอันหนึ่งอยู่เนี่ย
แล้วกูอยู่ทางในเหมือด
ว่าข่าวคือหรือมันเป็นแต่เสียบบ่
อย่าง
เอาบ่ฮู้ไหม
ไม่
โอ้
ก็ไม่กินเผ็ดไม่ใช่หรอไม่ได้สั่งไว้เผ็ด
เสียกระสันเสียทุล่าง
ก็แม่นอยู่มันคือเป็นข่าวคือหรือ
อาจจะแซ่บก็ได้ แต่ชิมดู
ได้อยู่
ไม่ใส่ปลาแดกแบน
ปลาร้านั่งอันนี้อยู่
ปลาร้าแบนเลย
เป็นเฟอร์นะ ว่าอยู่กันไหน
มันจืดอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนัวนี่มันจะอุ้ยใช่ละว่าออกนัว ออกเค็มอยู่
นัวหรอ
แต่ว่ามันเหมือนมีอย่างมาตัดเหมือน
ผักหรือเปล่า
เหมือนน้ำผักไป
มันออกจืดๆเนาะ
มันเล่นแบบน้ำผักมันเลยเฮ็ดให้จางน้ำ
พี่น้องดอกกระเจียวเนี่ย
มาเลยพี่น้องไม่ได้หากินง่ายๆนะครับพี่น้องดอกกระเจียว
รวมดอกกระเจียว
ไม่ได้กินง่ายๆเด้อ
ลวกดอกกระเจียวนะคะ
กินยี่ไรโทรศัพท์ก็เริ่ม
อันดับแรกชิมแกงเห็ดก่อนซื้อมาหนางานพี่น้อง40
เอา
บาท
โอ้ ของหวานคู่ไก่ค่ะ ไม่หยัง
ที่ห้องลูก
เขาไม่ได้ซื้อมาให้กินเฮ้ย
แล้วแต่ค่ะจะ
คุณ
เออเตียงกินเลยเออ
เสียง วันนี้มานอนอีกบ่
มาทำไมมันเป็นไข่เนี่ย ว่านี่ฮะเอาหมอนยังมาไว้ข้างๆไว้ข้างในแล้วเขาก็มาบุบบอกอยู่ที่แดดตื่นกับพ่อเองแล้วเขาก็จ่อมาเรา
หยอกมากคนเราหยอก ยาก ลวกดอกกระเจียว
แม่ตุ่มกับ
ไม่จับอร่อย
ขาดหัว
ผัด กินตามหมอ ไม่ผัด
โทรศัพท์แบบไหนวะ
จางน้ำลวกผัก
เนาะ มันจืดกับผัก
กินบ่เป็นหรอก
มันหากินยากไปกินในถุงในปลา
โอ้
นี่มันหา
กินแต่ปนโกบต้มอึ่งเป็ด ใส่ใบบักขาม ต้มมันทอน
ตยาน
คาสีอันนี้อยู่
แพงกว่าทุเรียนนะคะ
แล้วก็
แพงกว่าทุเรียนนะคะหนู
โอ้ย
มาเลยพี่น้องกินของกันนะ
เดี๋ยววันว่างเจอกันค่ะเราจะสั่งมา
ชื่อหน่อย
สั่งอะไร
อีกหน่อย
สั่งอึ่งค่ะ
ไว้
เปิดยี่ห้อมือว่าง
ปิด
อึ้งเบิดแล้ว
เขาสั่งกินเมื่อก่อนละลูก
พอมันเสร็จแอนดู
เฮ็ดเป็นเสร็จ ต้มเป็นเลยสิ
มันใส่บนเกียงมันหลายเนี่ยแต่ประเด็กเป็นงัวเร็ว
โอ้
บ่กินน้ำ
แต่สิบ่ขาวพูดแต่ขาวแท้
บ่กินน้ำนะคะ
ตาตะไคร้ใบมะขามโจ๊กค่ะ
มีใส่ตุ่มใส่สองอย่าง
ใส่หมูน้ำตัว
ไม่ตาย
ก็เยอะมากใส่กระเทียมเจียวแบบ
ดอกอันนี้ขมไหม
บ่นัวปานใดวะ
ขมวะ
อยู่ทึ่งๆเนี่ย
ในแกงเห็ดสื่อเขาบอกเขาเห็ดบอก
แม่นแม่
แม่น ในครัวเราทำอะไรกินไม่รู้
ต้มป่า แม่ก็ไปตอกนั่นแน่
มาแม่
อ่า ไข่
อยาก
มา ไม่รับตาแกงแกงคนนี้
จาง
จอจะแกว่าเป็นไงแขก
ฝากก็เจ้าสื่อแกงให้กิน
ก็
แม่ขั้ว แกง แกงเห็ด
ร่วมว้ายสั่งในก็คือมีครับ
แกงเห็ดจะของใหญ่เลย เราไม่น่าเราบอก
แม่แดก ต้ม
เอี่ยง
จะสั่ง
เอี่ยง บอกกินน้ำอื่น
เนาะ อื่นเนี่ยได้กินได้อยู่
เป็น
เฮ็ดเป็นอยู่แต่กันเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าซิมนะคะ
เห็นไหม
เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าซิมนะคะ
จะกินทุเรียนเนี่ย
จะเราประกล้าศกินจนยาน
รอ ประกาศกินด้วยกันยา
ต้องโคบที่กินมันตะกี้หมูจับเต็มมือที่มือย่านเขาโคบ
เพื่อมีเวลา
ตะเกียบ ตะเกียบเขากินตัวน้อยยังบอกจับย่าน
ตะกี้จับอยู่เด้แม่ตอนน้อยๆจับอยู่ไปหา
ไปหาเนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้เหอะ
หนูมักกินอันเขียด เขียดอันขาใหญ่ๆ ไหมคะ เขียดน้อยๆ ขาใหญ่ๆ เขาเอิ้นเขียดหยังวะ
พิจารณา
เออ แกง
มันนี่คือเขียดหน้า เขียดหน้า จะเขียดหน้าในบวกกล้วยบ่ ตัวเนี้ยดำๆ เออ นี่
แต่กะว่าคักเนาะ ถ้าออกจะสวยแล้วหรอ
ซุปกระแสด้วยนี่ ซุปกระเจียว
คือว่ากินละหมกปลาเข็ง
เออ พี่น้องหมกปลา
มันคือหมกปลาซิว มันเป็นแง่
มันแง่
เป็นแต่หยา ก็เธอกับฟักลาบซะเนาะ
มันลาบอะไรมันตัวน้อย
เฮ็ดป่นไปจังซั่น
ป่นกับว่าอะไรเนี่ยมันตัวน้อย
สับแหม
ตำเลยเหรอ
เออ
ตำตัวเลยเหรอ มันแย่เห็ดมัน
เห็ดมันหลายครับ
แกงเห็ดเป็นเห็ดดีนะคะมีแกงหน่อไม้
แกงผู้ดีผู้ดี
ดอกกระเจียวค่ะ อันนี้คือ
เน็ตทูไวบ่เหมือน
ฮะ
อัปโหลดไป
ฉันก็ใช้ถูก
แสดงว่าทูสามันนี่
จริงเหรอ
แสดงความเกิดอย่าง
หญ้ากินเปลือก
ลูกกินกับข้าว ลูกกินกับข้าว
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง ขออนุญาตไปซอยข่าวก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไปแล้ว